พีระพันธุ์ย้ำต้องแก้กฎหมายเพิ่มอำนาจกระทรวงพลังงานกำหนดเพดานราคาน้ำมันค่าการตลาดพร้อมส่งร่างไปสภาหลังผ่านขั้นตอนรายงานให้นายกรัฐมนตรีวอนม็อบรถบรรทุกใจเย็นรอต่ออีกสักหน่อยจะได้ใช้น้ำมันราคาถูก เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 3 กรกฎาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวถึงสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกช่วงครึ่งหลังของปี 2567 ว่า จะทรงตัวอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับในปัจจุบันหากไม่มีสถานการณ์พิเศษแบบที่เคยเกิดราคาน้ำมันในตลาดโลกก็จะไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมาก เมื่อถามว่ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจะสามารถดูแลราคาน้ำมันให้ประชาชนไปจนถึงสิ้นปีได้หรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องกฎหมายต้องดูและปรับรูปแบบซึ่งกระทรวงพลังงานกำลังปรับกฎหมายอยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องของกระทรวงที่ต้องไปทำกฎหมาย รูปแบบเดิมกฎหมายเคยให้กระทรวงพลังงานมีอำนาจในการกำหนดเพดานน้ำมันนายพีระพันธุ์กล่าว เมื่อถามย้ำว่าเรื่องเพดานน้ำมันดีเซลที่มีการกำหนดไว้จะต้องปรับลงมาหรือไม่เพราะกลุ่มรถบรรทุกที่จะเข้ามาประท้วงอยากให้ราคาน้ำมันดีเซลลงมาอีก นายพีระพันธุ์ย้ำว่าที่ผ่านมาไม่มีการเตรียมการในเรื่องนี้ไว้เลยตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมาเรากำลังปรับแก้ส่วนนี้อยู่เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตลาดโลก ส่วนกฎหมายจะทันเข้าสู่การพิจารณาของสภาในสมัยประชุมนี้หรือไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพยักหน้าแล้วบอกว่าทันโดยอย่างน้อยที่สุดก่อนจะไปสู่การพิจารณาของสภาจะต้องส่งร่างกฎหมายให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีดูก่อน ผมจะพยายามทำให้ทันกฎหมายร่างเสร็จทันแน่นอนแต่ก็มีกระบวนการที่จะออกกฎหมายต้องมีการทำประชามติรับฟังความคิดเห็นตรงนั้นจะทำให้ช้าตอนนี้ตัวกฎหมายเสร็จแล้วกำลังทบทวนนายพีระพันธุ์กล่าว เมื่อถามว่าค่าการตลาดที่ผู้ขายน้ำมันได้รับสูงกระทรวงพลังงานจะเข้าไปดูได้หรือไม่ นายพีระพันธุ์ตอบว่ากฎหมายปัจจุบันกระทรวงไม่มีอำนาจอะไรสักอย่าง เป็นไปได้อย่างไรแล้วก็ปล่อยอยู่กันมาแบบนี้ก็ต้องมีการแก้กฎหมายให้กระทรวงมีอำนาจตอนนี้ยังไม่มี ส่วนการแก้กฎหมายจะทันกับที่กลุ่มม็อบรถบรรทุกจะเข้ามาหรือไม่นายพีระพันธุ์กล่าวว่า ในเรื่องนี้ถ้าจะรอสักหน่อยใจเย็นใจเย็นจะได้ใช้ราคาน้ำมันราคาถูกที่ผ่านมาไม่มีใครทำในส่วนนี้วันนี้ผมจะเข้ามาทำให้